นี่คือเกมที่สองครับ Gen.G กับ HLE ครับ Gen.G นำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะ แต่ปัญหาก็คือทางฝั่งของ HLE เนี่ยยังคง draft ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ draft เล่นได้ยากครับ ผมว่านี่คือปัญหาหลักของ HLE นะตอนนี้นะ ในเรื่องของ in game เนี่ยอาจจะตาม macro play ของ Gen.G ไม่ทันบ้าง แต่ว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะว่า Gen.G คงเป็นทีมที่ macro play ได้ดีที่สุดในโลกแล้วล่ะครับ แล้วเหมือนนาดาวจะเริ่มทันทีหลังจากนี้ครับผมเกมที่สองเริ่มอย่างเป็นทางการครับจะเห็นได้ว่ามีตัวที่หยิบออกไปแล้วคันทั้งหมด สิบ ตัวด้วยกันครับเคซันเต้ยังคงถูกโฟกัสแบนอยู่ ยังไงคีนก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่ซุสไม่ได้ชอบที่จะชนเคซันเต้กันแบบตรงๆอยู่แล้วนะครับ แล้วซุสก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่เล่นเคซันเต้ได้อย่างช่ำชองด้วย ถ้าเทียบกับผู้เล่นคนอื่นที่เล่นมาเรียกได้ว่าตลอดตั้งแต่วันที่มันออกมาในวันแรกสกาเนอร์ครับแบนแบนโยเนแบนคาริสตาป๊อปปี้ถูกแบนไปตัวของวารัสไปแล้วครับ แล้วเลือกที่จะหยิบวายให้กับ Peanut เป็น choice ที่ดีมากๆครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น carry ตัวไหนเนี่ยเจอวายก็เล่นลำบากครับ จะมีการบังคับให้หยิบตัวของซาย่าก็ได้นะ กับการที่หยิบวายมาในครั้งนี้ เพราะว่ามี Feather Storm ที่สามารถที่จะหลีกหนีได้ มองตัวของเจสไว้นะ เพราะว่าเหมือน HLE ครับยังอยากจะให้ซูสได้เล่นเจสนะครับเลยที่จะแบนในเกมที่แล้วไป แล้วเรียบร้อยครับตัดเองเลย แล้วคีนที่ถนัดพวกตระกูลตัวแท้งเป็นหลักนะครับ พอเจสแท้งมันมาเนี่ย มันเริ่มชัดเจนแล้วครับว่าเจสแท้งเนี่ยมันเข้าสไตล์กับคีนได้เหมือนกัน ถึงแม้จะไม่ได้ช่ำชองเท่ากับคนอื่นที่เล่นเจสมาอย่างยาวนาน เสริมต้นเกมให้หนักมากขึ้นครับ เป็นตัวของซิงเฉาแล้วซิงเฉาครับมี Crescent Guard ด้วย สามารถปรับฝั่งตรงข้ามออกได้ แถมกันตัว เอ ดี Carry ที่ตีไกล แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามอยากจะ burst ซินเฉาให้ตายเนี่ย เขาจำเป็นที่จะต้องเข้ามาอยู่ในวงระยะของ Crescent Guard ออโรราถูกหยิบมาครับแต่หยิบออโรรามาเนี่ยเป็น flex pick กันเองครับ เพื่อที่จะทำให้ทางฝั่งของ Gen.G เนี่ยต้องระวังครับพร้อมกับล็อกราคานมา เพื่อที่จะตัดว่าเฮ้ยถ้า Gen.G หยิบซาย่ามาจะไม่มีคู่ราคานั่นเอง แล้ว Gen.G ครับเลือกที่จะล็อกเป็นตัวของโอกาลิโอครับ ตอนนี้กาลิโอคือค่อนข้างที่จะเก่งนะ ไปหลังจาก Worlds มามันยังไปได้ทุกที่เหมือนเดิม บนก็ได้กลางก็ได้ support ก็ได้ครับหมดแล้วแบนตัวของมิสฟอร์จูนยังคงอยู่แล้วแบนซาย่าเองครับ ทั้งที่เลือกที่จะปล่อยก็ได้นะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีราคาแล้วเลือกที่จะแบนซาย่าครับเพื่อที่จะตัด choice บีบให้ทางฝั่งของรูเลอร์ได้เล่นพวกตระกูล carry ขาตายครับ ซึ่งตอนนี้ก็คงจะมีลูเชียนจิงส์ไคซาก็เช่นกันครับ แล้วแบนตัวของจินไป แบนจินเพราะว่าบีบ choice ให้เหลือน้อยลงครับ แล้วแบนเอสเรียลด้วยตัวที่มี skill ในการหนีไม่เหลือเลยครับ แล้วรูเลอร์ครับ อยากจะตั้งหน้าชนเลย แล้วเหมือนอยากจะล็อกตัวนี้ครับจิงส์แล้วเรียบร้อยครับ ตัวหนักของรูเลอร์เลย แล้วปัญหาคือไวเปอร์ครับ ไปไหนฮะทริสนาไปเลนล่างก็คงได้แต่ว่ามันจะถูกแบ่งทรัพยากรนะ เพราะว่าทริสนาเนี่ย ทรัพยากรสำคัญที่สุดคือตัวของเลเวลครับ โอ้แล้วหยิบออนให้กับซูสเป็นซูสออน top lane ตัวสร้างชื่อให้กับซูสครับ แล้ว Gen.G ครับเลือกที่จิบลูลูมาเพื่อจะชงทำเอานึกถึงสมัยก่อนเหมือนกันนะที่หยิบ carry หนึ่งตัวมาแล้วให้ลูลูเนี่ยคอย buff เสริมให้ตลอดเวลานะครับ แล้วนี่ฮะอย่างที่เห็นครับ Gen.G จ้ามาครั้งนี้สวิงนิดนึงนะ เล่นยากแต่ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยครับ HLE ดามาเล่นง่ายครับ แต่ว่าต้องไปถึงจุดเท่านั้นเอง HLE เหมือนคาดหวังว่าเกมนี้จะไปถึง late game นะครับ ซึ่ง Gen.G อ่ะ จุดที่ได้เปรียบอย่างหนึ่งคือเขา draft ตัวต้นเกมมาให้เล่นเหมือนกัน อย่าง Ruler Jinx เนี่ยใครมองว่าไม่แรงจริงๆแรงนะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยการ wave clear ทั้งหลายแหล่นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการที่เขายิง auto ใส่ฝั่งตรงข้าม และยิ่งมีลูลูเสริมทับเข้าไปอีกเนี่ยมันยิ่งที่จะเก่งขึ้นครับ สังเกตครับว่า Gen.G เนี่ยเดินมาวอร์ดเช็คตลอดครับ เพื่อที่จะเช็คว่าเลนเนี่ย matching ตรงตามที่ตัวเองมองไว้หรือเปล่า control wave ได้ดีมากครับ wave อยู่หน้าป้อมพอดีแล้ว wave ถัดไปของ Gen.G มาด้วย wave นี้เป็น wave ที่ใหญ่มากครับ แล้วมันจะมีการทีตัวของซูเซียงเวลหนึ่งอยู่มีโอกาสที่เด้งสองกับผมตัวของดิวโรพยายามจะเคาะตัวของเพจไป เรายกร้อยมาหนึ่งทีจ่ายมาแล้ว แต่ว่าตัวเองมี trap อยู่ รูเลอร์แทงกับเพื่อนไปครับดีไลท์ลงมาซ้อน เราจะ wave clear ด้านล่างครับผมแกนทานมาดิวโรครับต้องสี่ทีตัวของรูเลอร์แต่จะยิงต่อดีไลท์เหมือนจะลึกไปหน่อยหรือเปล่าครับเพราะตัวเองค่อนข้างเจ็บแล้วเรียบร้อยแปด trap ไป เสีย first blood ให้กับตัวของรูเลอร์ไปเลยทันที โอ้ยแล้วจิงส์ครับ การที่จิงส์เนี่ยได้หนึ่ง kill ต้นเกมไม่ดีเลยครับ โอ้โห แล้วงัดมาเสียแฟลชครับคีน เดียวมี Hero Entrance ครับผมซุสมี ที พี นะ แต่ต่อไปครั้งนี้จะเป็น fight สี่ต่อครับผม ที พี ไปที่ทางฝั่งของซุส ยืนอยู่ข้างไกลผมวิ่งจากล่างขึ้นมาเลนกลางขึ้นมาข้างบนครับเหมือนจะท้าหรือเปล่าแคนยอนต้องเสียแฟลชออกไปก่อนแล้ว อย่าเปิด fight ต่อครับรูเลอร์เป็นเป้าหมายอยู่ Chovy เอาเคาะมาไม่ดีสักเท่าไหร่ครับโดนเคาะต่อด้วยวอลเบเกอร์ Chovy จ่ายทอดออกมาครับผมแล้วคอเดอะฟอร์สก็อตลงมารูเลอร์เป็นเป้าหมายแฟดออกมาโดนระเบิดแปะเอาไว้ทำให้เหมือนจะไม่รอด damage โดนทีครับผมตัวของดิวโรเป็นเป้าสายตาอยู่เหมือนกันครับดิวโรวิ่งออกมายาวๆรอดออกมาได้แต่ว่าแลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับอ้าวไม่ไหวอยู่ดีบอยครับตัวนี้ต้องไปให้ฝั่ง Gen.G แต่ซุดเหมือนจะลึกไปหน่อยอยากจะไล่อยากจะไล่คอต่อแวะมาแล้วชิวดูรามาเรียบร้อยตามต่อได้แล้วเรียบร้อยครับ fight นี้เงินห่าง สองพัน โกครับ Gen.G ยังคงนำอยู่เอาข้างล่างครับผมแคนยอนอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวกำลังจะลงมาครับผมอยากจะล่อเท้าให้กับเพื่อนสักนิดนึง เจอแล้วครับว่ามีวอร์ดอยู่ต้องถอยออกมาก่อนทันทีครับข้างบนคีนไม่สนใจครับอยากทำอะไรก็ทำไปเลย แล้วแคนยอนเหมือนจะไปรู้ตัวผมว่าตัวเองโดนซุ่มมอง ไม่มีแฟลชด้วย Between Worlds จ่ายมาครับแคนยอนพยายามจะหนีอยู่แฟลชไม่มี smite ไปแล้วเหมือนจะไม่ทันการ โซวี่มาช่วยก็เท่านั้นครับ โอ้ชาร์จวอลเบเกอร์มา Peanut ไม่มีที่ให้ไปครับจะเปิดก็ยังไงดี ยังคงมีคีนก็มาเหมือนกันครับที่พีไปทางฝั่งของเซกาขอเดอะฟอร์สก็อตมาแล้วโดน Chovy เบรกไปด้วยตัวของชิวดูรานแล้วเรียบร้อยของไวโกรมายกร้อยสองตัวแคนยอนไปตามต่อจ่ายเดอะควิกเนสมาเพื่อจะเบรกเอาไว้ฮีโร่เอนทานลงมาโดนเบรกเอาไว้เหมือนกันแล้วซูเปอร์แมนก็ล็อกเก็ตเก็บ kill ไม่ได้ตัวของซุดยังคงดิ้นรนอยู่กลางวงเหมือนจะไม่ไหวแล้วลูเลอร์ไล่ยิงต่อผมใจวิทวินวัวมาเพื่อหนีทันทีตัวของเฟกเซกา โอ้ my god ครับ Chovy ฮะ นี่คือคนที่ทำลาย position การเล่นการยืนของ HLE ได้ทั้งหมดเลยครับ ถ้าไม่มี Chovy อยู่ใน teamfight เมื่อกี้บอกเลยครับว่า Gen.G จะเล่นยากกว่านี้มากๆฮะ การที่เขาจ่ายตัวของทอนเนี่ย เบรกซูสเนี่ยดู replay ครั้งหนึ่ง เนี่ยเคาน์เตอร์ฟอร์สก็อตมาเขาจ่ายตัวของทอนเบรกไว้เลยครับไวโกรมา chain ซี ซี สวยงามเหลือเกิน แล้วจังหวะสุดท้ายครับเลือดเหลือน้อยมากแต่ว่าทุกคนแหวกทางให้หมดเลย Peanut ไม่มีมุมให้หนีครับ mechanic จะทำงาน แล้วด้านล่างมันจะมีต่ออีกครั้งหนึ่ง นะตอนนี้มันจะลำบากหรือเปล่าครับคีอยากจะเปิดสักหน่อยหนึ่งวอลเบเกอร์ชาร์จมาโดนเคาะไปหนึ่งทีแต่ บี ที พี มาเหมือนกัน ซี ดี ซี มาแต่ว่ามีดิโรลงมาผู้เล่นเขาเยอะกว่าเยอะเลยครับคีนเก็บ kill ไปได้แล้ว Ruler อยู่ตรงนี้แล้วจ่าย ulti มาแล้วเหมือนจะโดนไม่โดน rocket jump ไม่ดี damage เลยไม่ออกครับ Ruler เก็บ kill ได้อีกครั้งหนึ่งสามหนึ่งสอง oh my god ครับไวเปอร์น่าจะกุมขมับอยู่นะตอนนี้อยากจะได้ข้างล่างแล้วเคาะไปหนึ่งทีจ่ายแกนท้าเพราะถึงควิกเนสมาแต่ว่าตัวแทงมันแทงเหลือเกินตัวของ Chovy เรียบร้อยโดน burst ชุดเดียวตายไปมีดิโรมาพร้อมจะไล่ตามต่อใครทันทีไวโกรเรียบร้อยเสิร์ฟแบบสวยๆงามๆ ได้ทั้ง turret ได้ทั้ง kill ได้ทุกอย่าง Feat of Strength เด้งแล้วครับตัวสอง turret ครับทั้งเลนล่างและเลนกลางที่เสียให้กับ Gen.G ไปตอนนี้ มันยากเหลือเกินครับที่สมานกลับคืนมา โอ้ Gen.G ครับเงินนำไปแล้ว เจ็ดพัน gold lead สาเหตุหลักที่ HLE เนี่ยยังคงหาฟอร์มไม่เจอผมว่าสาเหตุหนึ่งเลยคือในปีที่ผ่านมาถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือ HLE เนี่ยมี shot caller นะครับหรือภาษาบ้านๆคือ ไอ จี แอล แหละ In Game Lead คนสั่งแผนนะผมหรือว่าคนสั่ง action ทั้งทั้งหลายแหล่เนี่ยจะเป็นโดรานแต่ว่าพอตอนนี้โดรานไม่อยู่นะครับไม่ได้มี shot caller แบบจริงๆเป็นซุสเข้ามาแทนเนี่ยเหมือนจะยังคงจับต้นชนปลายไม่ถูกครับในเกมนี้ แล้วมาเจอของแข็งด้วยอย่าง Gen.G โอ้แล้วเซกามาเจอแคนยอนอีกแล้วครับนี่คือตัวโดนของ Gen.G ชัดเลย โดน burst มาเคอร์ชันการ์ดจ่ายเอาไปซีซีรีเดมชั่นลงมาจ่าย Shock Blast มาปาดไปหนึ่งทีขอเดอะฟอร์สก็อตลงมาเหมือนกันนะผมยกรอยไวโกมาเซฟไม่ทันแล้วแล้วอู้ Super Mega Rocket มา burst เซกาไปไม่ตายผมดิวโรยังคงค้ำอยู่ตรงนั้นอยู่แต่เหมือนจะไม่ได้ครับ แล้ว Ruler หาตำแหน่งไม่ค่อยดีเอาแล้วตีบาสโคนมาเสิร์ฟให้กับ Ruler Chovy มาเหมือนกันฮีโร่เอนทานป่ามาแซปหนึ่งทีแฟดมายิงต่อไวเปอร์เรียบร้อยโดน burst ไปตัวของดีไลท์โดนยิงมา burst อีกหนึ่งตัวแล้วแฟดมายิงต่อแล้วเมินซุดออกไปเลยครับวิ่งไปหา Peanut แล้วยิง Peanut แทน Peanut น่าจะรอดออกไปได้ครับเหลือแค่ตัวของซุดคนเดียวที่โดนยิงโดนไขแบบเจ็บๆแล้วเป็น kill ของ Ruler อีกครั้งหนึ่ง นั่นคือ fight สามต่อห้านะแล้วดูโร่ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะไปเจอกับ Peanut ที่เป็นตัวป่าแต่ว่า Ruler ไม่ได้มาด้วยครับโดนวอลเบเกอร์มาชาร์จมาหนึ่งทีเจ็บเหลือเกินเด้งโร่มาสุดท้ายให้ Chovy รับไม่ทันซะแล้วครับชิวตุรานแล้วเด้งมาโหเลือดเยอะมากครับ Peanut ตัวของไวโกรด้วยแล้วตรงนี้เปิดอะไรไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าพยายามจะ burst ตัวของ Chovy พาขุนตาจะ burst เขาตายหรือไม่ครับแฟดออกมาแบบง่ายๆเลยเขาก็ยังคงรอดออกไปได้อยู่ดีครับมาเพียงพอแล้วครับ แล้ว Between Worlds มาอยากจะ bait ตัวของ Ruler ไปครับผม บี ที พี จากด้านหลังครับ ตัวของซูสคอร์เตอร์ฟอร์สก็อตมาอยากจะ burst Ruler ให้ตาย ทุกอย่างถมไปกับ Ruler หมดจ่ายเดอะควิกเนสมาแกนฐานมาแต่ Ruler ไม่ตายไวโก save เอาไว้อยู่ มีตัวของคีอยู่ด้านหลังแล้วเรียบร้อยครับ Ruler ยังคงยิงฟรี ยิงแบบนี้ไวเปอร์ก็ไม่รอดอยู่ดี แล้วซูโดนยิงมา burst ไปอีกหนึ่งตัวแล้วไม่ไหวครับผมทางฝั่งของ HLE ฮะ ยังคงต้องเสียเกมนี้ให้กับ Gen.G อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า แล้วไหลไปเลยครับผมริเพอร์รปล่อยออกมาแล้ว มีสิทธิ์ได้ inhibitor ค่อนข้างสูงครับ เป็น ace ยังไงก็ไม่มีคนมากัน เล่นง่ายๆ เล่นสบายๆครับแล้วมงฟรีเลยครับ ดีไลท์เกิดมากันอะไรไม่ได้อยู่แล้วเราเลือกที่จะปล่อยครับ ไปเอาตัวของ turret ให้ครบดีกว่า เพื่อจังหวะในครั้งหน้าครับ จะได้ set fight เสร็จปุ๊บดันขึ้นบ้านได้เลยทันที แล้ว ดักจับคนช้า ดักจับคนหลง เจอ Ruler ก่อนมาหนึ่งทีเดียมชั่นมาไวโกมาเหมือนไม่ได้พอสักแล้ว ตัวของซูสเด้งมาก็ดีเหมือนกันนะผมฮีโร่เอนทานลงมา damage ยังคงเพียงพอชิวดูรานไป แล้ว burst มาอะไรเหลือเกินพีน้ำถอยออกมาก่อนครับ แล้วเหมือนจะมีจังหวะ re-engage อีกครั้งหนึ่งครับคีนโดนแกนทานเพราะก็ตัวของ Chovy อยากจะเปิดมาแล้วสุดเข้ามามงคนเดียวเลยครับว่าลำพังแบบนี้น่าจะไม่ไหว แคนยอนเก็บ kill ไปได้ก่อนคนแรกครับดีไลท์เป็นเป้าหมายเป้าสายตาโดน slow ไปก่อนขอแค่ฮิตเดียว แล้วแปะโดนไวเปอร์ คนที่มีคนที่สุดแล้วชิวดูรานมาปาดไปหนึ่งทนเหมือนจะไม่โดนใครแต่เป็นดีไลท์ที่เป็นเป้าหมายเรียบร้อยครับโดนปาดไปหนึ่งทีแล้วดีนัด ได้ถึงในบ้านเลย ได้ Ruler เป็นคนเดียวครับ แต่เพื่อนเสียกันหมดเลย แล้วอัตคารเกิดอยู่ รู้ตัวผมว่าดันตัวของ turret อาจจะไม่สำเร็จครับ งั้นเอาอัตคารแทนแล้วกัน execute Ruler ได้ครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะ execute ตัวของ Gen.G ได้ การจะปิดให้ได้ทุกคนในจังหวะเดียวกันผมบอกเลยครับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย จ่ายทุกอย่างเพื่อให้ Ruler ตายครับ แล้วเหมือนอยากจะเปิด fight ต่อ ที พี มาจากทางฝั่งของ HLE ครับ แต่ว่าตัวเองอยู่ตำแหน่งค่อนข้างลึกเปิดมาสุดตัวก่อนได้สามตัวก็จริงครับ แต่ว่าไม่มีจังหวะให้ถอยเลย จังหวะจ่าย skill ก็ไม่มีโดน burst ไปก่อนแล้วมี mechanic reset กลับมาอีกครั้งหนึ่งไวเปอร์โดดมาเหมือนจะไม่ทันหรือเปล่าล็อกเก็ตจังหวะสุดท้ายแล้วเรียบร้อย mechanic reset อีกครั้งหนึ่งตัวของเซกาวิ่งไหลยาวๆ hyper มาแล้ว บอกเลยว่าตัวของเซกาครับ ไม่รอดไม่ไหว จบเลยฮะแบบนี้ ยี่สิบสองนาที Gen.G ครับรถตึงเลยครับเสีย inhibitor ไปแล้วจิงส์ไม่รู้จะเฟตไปไหน ยี่สิบสองนาทีครึ่งครับผมคอร์เตอร์ฟอร์สก็อตมาอีกครั้งหนึ่งจะเปิดมาแล้วโอ Chovy ทำภาพเดิมๆซ้ำๆมาซุปไม่ทันได้เล่นเลยเลย The Quickness มาบอกเลยครับว่าก็เท่านั้นนะ เพราะว่า Ruler ยังคงฟรีอยู่ดีแล้วเกือบจะไม่รอดแล้ว แล้วยิงตัว turret แตกไปแล้ว น่าจะไม่ไหวซีดีซีดมาโดน Ruler ก็จริงแต่ Ruler ไม่สนใจครับ ยิงตายอยู่ดีไวเปอร์แปะระเบิดมาเหมือนกับแปะหัวใจเบาเหลือเกิน แล้วเรียบร้อยผมตัวของอัตคาร buff เด้งกลับขึ้นมา แต่เลือดบานโผล่แล้วดิโรยังคงยิงอยู่ บี ที พี มาอีกครั้งทางของคีน กลับมา jam fight หมดเลยครับว่าสบายๆคนจริงตีบ้าน แล้วเรียบร้อยผมเกมนี้ครับ ก็คงต้องยกให้กับ Gen.G อย่างแน่นอน แล้วนี่คือเกมประกาศศักดาผมว่า Gen.G เขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้นี่คือการเดบิวต์ Ruler อย่างแท้จริงครับ Ruler ในเกมนี้ไม่รู้ว่าจะ เดือดไปไหนครับ นี่คือ HLE นะ อีกหนึ่งทีมที่มีโอกาสที่จะติด top สามของปีนี้ครับ โอ้เราเรียบร้อยครับผม ตอนนี้กลุ่ม Elder Dragon ครับ สกอร์เพิ่มมาอีกหนึ่ง แต่อะไรก็แล้วแต่ครับ เกมหน้ายังคงรออยู่ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงครับ ชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะ กด sub ผมไว้หน่อยหนึ่งนะครับผม เจอกันคู่หน้าครับ